ครับครับครับดีเลยครับครับนุ่มอยู่ครับ
แล้วชอบไหมครับพี่
ชอบครับชอบครับ
โอเคครับ ส่งงานหล่อพร้อมลุยอีกหนึ่งลำครับ แล้ววันนี้จะมาพูดถึง trick สำคัญใน step ยก สอง นิ้วครึ่งครับผม สวัสดีครับ วันนี้ครับอยู่กับเบน SHOCK POINT ครับ เตรียมส่งงาน step หล่อพร้อมลุย step สุดอีกหนึ่งลำครับ นุ่มๆแต่บินได้ แล้วก็วันนี้ครับเราจะมาเจาะ trick สำคัญในการจัด step ยก สอง นิ้วครึ่งว่า สิ่งที่ SHOCK POINT คำนึงถึง trick สำคัญที่เราคำนึงถึงมีอะไรบ้างเนาะเริ่มต้นที่ล้อยางก่อนดีกว่าครับ อันนี้ใช้เป็นล้อ เค เอ็ม ซี ครับ ล้อแท้คือแท้ครับ เค เอ็ม ซี เจ็ดสองสอง แบรนด์ยอดฮิตในอเมริกา แล้วก็เป็นลายยอดฮิตครับผม รัดกับยาง บี เอฟ เค โอ สาม ครับ ไซส์ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบเจ็ด ก็คือเป็นไซส์ oversize ครับ ก็คือพูดง่ายว่าเป็นไซส์ที่เหมาะสมสำหรับ step ยก สอง นิ้วครึ่งเลยครับ ก็ยาง บี เอฟ เค โอ สาม ยางแก่งระดับตำนานที่ถูกทำให้แก่งยิ่งขึ้นเนาะ ก็ถูกออกแบบมาให้ on-road ดีกว่า เค โอ สอง เก็บรอยต่อถนนดีกว่า นุ่มนวลกว่า รีดน้ำดีกว่า เงียบกว่า คือพูดง่ายๆถ้าเทียบกับ เค โอ สอง ดีกว่าเดิม ค่อนข้างชัดเจนในทาง on-road เนาะกันเนี่ยครับล้อยางประมาณนี้ครับ ล้อแบรนด์เมกายางแบรนด์เมกาบอกเลยครับว่าเฟี้ยวมากเลยครับผม แล้วมาเจาะในส่วนสำคัญในส่วนของช่วงล่างเนาะ ลำนี้ครับใส่เป็นโช้คตัวหน้า โอ อี เอ็ม สองจุดห้า หลังบายพาสก็ตรงตาม step นุ่มๆแต่บินได้เหมือนเดิมขออีกหนึ่งรอบครับผม ก็แต่ส่วนเรื่องของ feeling โช้คเดี๋ยวจะให้พี่เจ้าของรถเป็นคนรีวิวเนาะในส่วนของด้านหน้าเรามีการใส่ชุดยกแบบเต็มระบบเลยมีปีกนก drop เพลาขับหน้าสำหรับเหตุผลหลักๆในส่วนของปีกนกบนครับไม่ได้ช่วยในเรื่องความนุ่มแข็งเนาะแต่ช่วยให้ handling ของพวงมาลัยเป็นปกติ เพราะเวลาเรายกขึ้นไปครับไม่ว่าจะเป็นมุม camber หรือมุม caster เนี่ยสองมุมเนี้ยจะเพี้ยนค่อนข้างเยอะซึ่งปีกนกเดิมครับจะไม่เพียงพอต่อการตั้งศูนย์ให้เป็นปกติเนาะเราเลยต้องมีการเปลี่ยนปีกนกบนเพื่อให้มุมตั้งศูนย์เป็นปกติในรถที่ยกขึ้นไปสองนิ้วครึ่งครับต่อมาในส่วนของ drop เพลาขับเหตุผลหลักในการเปลี่ยนตัว drop เพลาขับก็คือไม่ให้มุมเพลาข้างชันจนเกินไปไม่ให้หัว ซี วี Choice ชันจนเกินไปไม่งั้นลูกยางเพลาขับจะขาดครับแล้วก็แล้วก็เวลาทำเสร็จครับเราต้องเช็คว่าเพลาขับสามารถหมุนได้ง่ายๆนี่ครับเดี๋ยวเช็คให้ดูครับนี่ครับถ้าเกิดเพลาขับหมุนยากเนาะลองจินตนาการว่าเวลาเราไปลุยหนักๆครับเวลายืดสุดจังหวะบิดตัวครับมีโอกาสเพลาขับจะแตกได้ครับอันนี้คือเหตุผลหลักในการเปลี่ยนและอีกหนึ่ง trick สำคัญที่ SHOCK POINT คำนึงถึงคือ ช่วงยืดต้องเพียงพอต่อการใช้งานเนาะเพราะรถขับดีไม่ดีไม่ได้ไม่ได้คำนึงถึงแค่ช่วงยุบเนาะจะต้องคำนึงถึงช่วงยืดด้วยในส่วนของช่วงล่าง REVO เนาะอย่างน้อยช่วงยืดต้องมีเจ็ดเซนครับผมก็คันนี้ก็เจ็ดเซนพอดีเป๊ะตามที่เราคำนวณไว้ครับถามว่ายกขึ้นไปเยอะๆกว่านี้ได้ไหมยกขึ้นไปเยอะกว่านี้ได้แต่ช่วงยืดก็จะไม่เพียงพอต่อการใช้งานในส่วนของช่วงล่างหลังครับเราใส่ก้อนยกแค่หนึ่งนิ้วแล้วพี่พี่อาจจะถามว่าทำไมด้านหน้ายกสองนิ้วครึ่งด้านหลังยกแค่หนึ่งนิ้วเพราะว่ารถเดิมๆ REVO เนาะอย่าง REVO หัวเดียวเนี่ยถูกออกแบบมาให้เป็นรถบรรทุกท้ายมาจากโรงงานจะค่อนข้างโด่งเลยแต่พี่เจ้าของรถโจทย์คือเอาไปเป็นรถที่ไม่ได้บรรทุกเป็นประจำอยู่แล้วเนาะ เราเลยยกหน้าสองนิ้วครึ่งหลังหนึ่ง หนึ่งนิ้วเพื่อให้หน้าหลังมันดูเสมอเสมอสวยๆทรงสวยๆประมาณนี้เลยครับผมอันนี้ในส่วนของด้านหลังเนาะก็โอเคส่งงานหล่อพร้อมลุยอีกหนึ่งลำอันนี้เป็นช่วงล่าง step สุดที่ Shock Point จะทำได้แล้วเนาะอันนี้คือแบบสุดๆแล้วส่วนเรื่อง feeling ดีไม่ดีจบไม่จบเดี๋ยวพี่เจ้าของรถเป็นคนรีวิวครับ นี่ครับพี่เขาใช้งานไปสักพักใหญ่แล้วประมาณเกินเดือนแล้วครับเดี๋ยวเราจะลองโทรไปถามพี่เขาว่าขับเป็นอย่างไรบ้างเนาะโอเคครับเดี๋ยวโทรไปถามพี่เขากันครับ ฮัลโหลครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่เบนซ์จากร้านโชคพอยต์อะครับ
ครับผม
รถขับเป็นไงบ้างครับ
ดีครับ
ได้ได้ลองขับยาวๆบ้างอย่างครับพี่
ก็ขับยาวอยู่ครับ
อ๋อโอ้โอ้
ครับผม
เพราะเห็นพี่ไม่ได้มาวันนั้นเห็นสไลด์มาก็เลยโทรมาถาม recheck ว่าเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับครับครับดีเลยครับครับนุ่มอยู่ครับ
แล้วชอบไหมครับพี่
ชอบครับชอบครับ
โอเคครับแต่เขารถพี่หล่อมากเลยครับ
อ๋อครับผม
ไม่รบกวนแล้วครับโทรมาถามเฉยๆครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
นี่ครับตามที่พี่เขารีวิวเลยครับคือสิ่งที่พี่ๆที่ใส่โช้คบายพาสในรถกระบะจะพูดเหมือนกันโดยส่วนใหญ่เนาะก็คือเรื่องของความนุ่มก็คือตามพี่เขารีวิวเลยครับสั้นๆแต่ได้ใจความนุ่มครับอันนี้ครับตามพี่เขารีวิวเลยครับผมสำหรับช่วงล่างรถกระบะครับ ถ้าใครอยากสุดครับบอกเลยครับว่าโช้คบายพาสตอบโจทย์แน่นอนครับดีขึ้นกว่าเดิมแบบต้องรู้สึกได้แบบชัดเจนครับ feeling คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับส่งงานสุดหล่ออีกหนึ่งคันครับสวัสดีครับ